เราอยู่นี่
อยู่ไหนเหรอ
นี่โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โบวัชราพรมา พัทลีนา สวัสดีค่ะ พี่หน่อยสวัสดีค่ะ โอ้ยขีดตุ่ม กินข้าวไป
เรียบร้อย
กินข้าวกับหยัง
เขามันกลืน มาหอดจมูก
มาหอดบางหาโมงกลัว
ใส่บริการระบบของน้
โอ้ยบ่ทันได้ไปขี่ซะอยู่ฮอดบ่ปวด
ำ
ไปว่าแต่ว่าไปไหว้แล้ว
สบายแล้ว
ไปไหว้แล้วเรียบร้อย อันนี้ของใครอยู่แถวนี้ ว่าสิมาหาโบวัชราโบวัชราบ่ทันได้มา แต่ว่าเห็นรถมาแล้วเด้แต่ว่าทางเพื่อนน่าสิเพื่อนไปเขาหลังเวที ไปไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อดีจ้า
เออเฝ้าขี่
คือบางสั่น
เอ้าหารถน้ำเบิด
อยากกินต้ม
ขี่ดูดูลงออกลงมาแล้วก็ไปนั่งแล้วก็ลุกขึ้นมาขี่
อันหนูไปไหว้แล้วหนูว่าสาธุเด้อผู้ขาปวดฉี่ในเด้อมือจังสิหนูว่า มีดอิ่มซิมบ่มีวีแววมาเลยตอนนี้
อยู่ปวดย่ำมือไหนน้ำไม่ไหลก็บ่มีหมองออก
ปวดแต่มือของน้ำไกลๆกับมือปลา
เออ
พ่อไปเจิมไป
อ่ะ
ไปเจิมไป
ว่าบ่ปวดคันมีห้องน้ำบ่ปวด
มืออยู่พัทยาคือว่ากันสิวกันเหลี่ยแท้
เว้ย รถไปใช้ใช่หลังเนอะ โอ้ยบ่เป็นมาทายอยู่บ้านกู
มี อันกรุงเทพพี่นะ
มาแปดแม่น
วดเอาจากพัทยามากรุงเทพพี่นะ
แม่น
ที่แรกว่าออกมาเราสิมาเข่าบัดที่นี่ลืมมาขึ้นทางด่วนบ่มีหอห้องน้ำ
จนมันเศร้าบัดเนี่ยบ่ออกหรอกมันไปนอนแล้วขี่
ไปน้ำเฮาสู่งานบ่นี่
กะขันงานไอ้หนึ่งแก้ว่าสุงานจะสิแม่นบ่ซั่นล่ะ
แต่ว่าขันน้ำบานเฮากะอันนั้นไป
น้ำหมู่บ้านน้ำมัน อิหยังก็หมู่บ้านครับมันหมอชิดนั่นมีห้องน้ำอยู่ บ่ไป
จ้า
ก็มื้ออื่นจะไปบ่ว่าล่ะวันปตทนั่น
มืออื่นปตทมองเฮาไปฝนห้ำ
ไว้
รถเคียงเสียงเขาได้ขั้นเดียวหั่นแม่นบ่พ่อ
ว่าอันนี้เขาก็ว่าลงบ่ได้เรียนซุ่มมัน
เละติ
เขาก็ว่าคือน้ำมันขังอยู่นะลงไปก็สิได้จมอีกคือกัน จังว่าเลยบอกว่าหาสนามสำรองเด้อสำหรับเพื่อที่ไปดันลงดันลง
อยากเมื่อไปรับน้ำบานเฮาแล้ว
เนาะ ทำน้ำวัดน้ำว่าเจ้าภาพใส่บ้านเบิ่งดีๆพุ่นเนาะ
แม่นแต่ว่าพูดถึงว่า เราลงกรุงเทพ7งานนี่ก็ซอบอยู่เดะ ซอบหมายถึงว่า บ่หลายปานใดจั่งซี้แหม
อ๋อ
ไปไล่เบิ่งของผู้อื่น10ขึ้นอยู่เดะพ่อ
ของเฮาหน่อยก็เขาอยู่
น้อยน้อยกว่าอยู่
อันนี้
หนูว่า
หน่อยหน่อยย้อนปันนอนหามือให้ซื่อเด้ปกติบ่มีเด้
พ่อเปียว่านั่นต่างมาซ้อมว่าซั้น <laughs> ว่าซ้อมไกลโพด
ต่างมาซ่อมนักดนตรี
ต่างมาซ้อมนักดนตรี
ต่างดนตรีก็ซ่อมไฟ
มื้อคืนนี้ออกจากหมอชิตแล้วหนูได้ว่าสาธุเด้อคันสิมาอีกก็แม่นมิถุนาพู้นเด้อหมอชิตเอ้ยหนูว่า
อืม
อย่าฟ้าวมาอีกง่ายเด้อหนูว่า
ใครอยู่เนาะเมื่อคืนวันที่บ่มีคน
ใครอยู่
พ่อคิดว่า
แน่นซุหม้องอยู่หม้องพู้นก็แน่น
เออนั่นล่ะจัง
หม้องเราก็แน่น
บ่ลำพังว่าคือห้องก็เล่นไปเนาะ
แม่นพ่อพ่อก็ไปวันที่2
มันก็เล่นไป เราก็คิดว่าโอ้ยสิมีคนมาเบิ่งให้บ่เนาะ เฮาก็เล่นอยู่นี่เราก็ย้ายไปทางฝั่งทางนั้นนั่นแหม ก็ไปปฐมหมองก็เข้ามา สนามเขาเจ้าก็ดีนำบัตรเขาเจ้าก็ถูกนำบัตรอยู่มีคนเบิ่งให้เฮาใครอยู่
แน่นคือเก่า
คนก็ฮักเฮาหลายอยู่
ไปแล้ว
ก็บอกใจไปล้อมเอาถนน
อุ๊ย
บ่บอกไว้
วันที่ 2แล้วก็วันที่4บ่วันที่ 3มื้อเดียวหนึ่ง
เพราะว่า โซเชียลวิสันเอาสันตัวเพื่อนคนมาหลายแท้ว่าแท้บ่มีหม่องอยู่เลยโดเนี่ยวะ
ครัวเราอยู่ตรงนี้
แล้วแต่ พ่อนะจ๊ะ
วันนี้ได้อะไรกินคะ
ไอ้ต้มจอกหมูค่ะ
ว้าวฟอสซิลค่ะวันนี้ต้มฟอสซิลค่ะ
กำลังไปปีนรถเดี๋ยวว่า
ตุกข้าว
อ๋อเด็กกระเทียมเนี่ย ไม่ดู
เข้าไปเข้าห้องน้ำไป
ยัง โอ้เขาแล้วอยู่นี่
เป็นจั่งใด
เลิศ
เย็นสบาย
เย็นสบายเดี๋ยวเขาไปนอนในนั้นก็ได้ แต่มันแคบโพด
มันเป็นตาให้เราเป็นตาแล่นนำเราทุกงานบ่เอา
มีทุกงานบ่เนี่ย
บ่มีแต่ของอั่น กรุงเทพบางงาน
บางงานเนาะหัวก็พอได้นี่
บางงาน
หัวก็พอ
มื้ออื่นก็อาจสิบ่มีนะคะเพราะว่ามื้ออื่นอยู่ปั๊มน้ำมัน
แม่น
ขาคว้าไปเข้าปั๊มน้ำมันอีก
เข้าห้องน้ำยังครับ
โทรศัพท์ไม่ออกจากหูสักที
เพิ่งโทรเนี่ย17 18วิ แล้ว
กินข้าวไป
ยังค่ะถูกไป
บ่ของเขาลูกสาวทักมาเอาเงินอีกละ200บางหัน
ผู้ใด
ผู้เดียวนี่ล่ะ ไปเข้าห้องน้ำเบิ่งไป
ข่าวเบิ่งแล้ว
เป็นจังได
ขี่ก็บอก
แอร์เย็นหลายติ
ดีใจโพด้
โอ ย
ตื่นห้องน้ำ
ตื่นห้องน้ำบุญวาดซาดหมา
วาสนา
เออบุญวาสนามีรถห้องน้ำน้ำเขาพี่น้องเอ้ย
มันบอกให้อองอัน ไหว้แม่ไปว่า อันสาธุให้ปวดฉี่แม่ไปว่าแล้วก็ว่าสาธุเด้อแล้วก็เลยไปนั่งแล้วเลยฉี่บ่ออกก็ไปกินข้าวกันซะ
วายแล้วเด้ไปวายมารอบนึงแล้ว ออนไลน์
เดี๋ยวท่านก็ไปยังไปหาฟังหมอบ่เห็น
ยังน้ำกรดกันไล่ๆมันจะใช้เนี่ย
ที่ออกไปข้างนอก
เย้ยจะไปขี่มาไป เอากิน
เย่เอาบักม่วงน้องให้แล้วก็เลยเป่าแบบเร่งอะนะ
ไปวายมาแล้วบ่ทันปวดอยู่นี่เฮ็ดจังได๋ยังสิได้ขี่ใส่ห้องน้ำ
มากินบักม่วงน้อง
จะได้สิได้เข้ารถห้องน้ำ ไปเข้ารถห้องน้ำมาไป
เข้ามาแล้วครับ
เป็นจังได
เพิ่นว่าให้เข้า
เอาเขาเปิดบริการแล้ว
เอาเหรอที่ผมเนี่ยอยู่ข้างรถของน้ำ
โอ้
ว่าอดบ่ไหวครับเพราะเสียบตา
แสบตายัง
เสียบตาแฟน
มันค่อยหนาเก่งจ้ะเนาะ ไปพี่น้อง กลับมาฐานทัพเจ้าของ โอ้ย เอา ฝากพี่น้องติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ให้ช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งในเด้อพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย